วันนี้เราก็จะมา unbox อีก
แล้ว
Molly Space หน้าตากล่องก็คือเล็กๆ น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ยากที่สุดในบรรดาตัว 400% สีลุงเนาะไม่หมายถึงว่าซองสีลุงเนาะ
จับจะรู้ไหมล่ะ อ๋อตอบสีโอ อะไรอะ
อยากได้ตัวนี้มาตั้งนานแล้ว
สวยแบบตะโกนสวยอย่างนี้เลยนะครับถึงเราจะรักกันน่ะ แต่เรื่องแบบเนี้ย เราก็ต้องแข่งกัน
ให้กันไม่ได้
แต่ดูซิว่ารอบเนี้ยใครจะได้ secret
ถือว่าโอเคละวันนี้
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
LekToh Moment นะครับ
ครับแล้ววันนี้เราก็จะมา unbox อีก
แล้
แล้ว
ว
คอใหม่ล่าสุดของอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย
โอ้ ใหม่จริงๆเนาะโจโต
มาจากอวกาศ
มาจากอวกาศด้วย
นั่นคือ Star Wars
เอ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาจากอวกาศปากเนี้ย อันนี้ปากเจอ
เป็นไร
อันนี้ปากเจอเลยครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปากที่แท้จริงเนาะเพราะว่าปากที่แท้จริงนั่นคือน้อง
ครับ มอลลี่ค่ะ
Molly Space นะครับ V3 ของเรานั่นเอง และจะบอกก่อนว่าเราอะมี2บล็อก
จริงๆ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราได้สิทธิ์ ได้สิทธิ์นานๆจะได้สิทธิ์กับเขาสักทีกดกว่าจะได้เลือดตาแทบกระเด็น
ครับ
กดเองนะครับไม่ได้ใช้บอทอะไรไม่ได้มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีกดเองกดเองกดเองจริงๆครับก็โชคดีมากแต่ได้คนละวันกับฟิล์มเนาะ
เก่งมาก ครับ
เพราะว่าเขามีจัดวันที่เท่าไหร่นะมี
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่2
2 3 4 ไหมใช่ไหม
3 4
โอเคของฟิล์มเขาได้สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
นะครับรอบ 2 ทุ่มของโจได้สาขาสยามเซ็นเตอร์
ใช่ ในเมือง
รอบทุ่มครึ่ง
ในเมือง
เดินเฉิดฉายเข้าไปเลยในช็อป Pop Mart นะคร
โอ้โหั
บ ไอ้คนเกลียดไปอย่าเพิ่งเกลียดใจเย็นๆนะครับแล้วก็คลิปนี้เราจะมา
ให้มันรู้
unbox กันถ้าใครเบื่อก็ต้องดู
ครับ
นะจ๊ะบังคับดู ห้ามเปลี่ยนห้ามเลื่อนห้ามแบบกอเด็ดขาดอ่ะคือถ้าจะกอก็ต้องเอาไปใส่ในเครื่องกอแล้วกดดังปึ๊กแล้วมันอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันวิดีโอหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้ว
ว้าย
รู้อายุหมดเลย
อุ้ย เราว่าเรารู้ได้ไง
อ่ะแจมกันนะอย่าว่าพูดเยอะและเข้าเรื่องกันเลย
จริง ไปกันเถอะ
นะครับผมอ่ะเราอ่ะแกะเล่นๆแล้วบล็อกหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วโจเป็นคนแกะจุ่มแรกได้ secret เลย แล้วก็เป็นซีที่แบบว่า ซี rare มาก
รูปขนาด
ซีแบบ สายรุ้งตัวนี้เลยและคือแบบ
ใช่
ภูมิใจมากจุ่มแรกก็ได้เลยคือแบบเสียใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เอ้าน้องไม่กะให้เราลุ้นอะไรเลยเหรอแล้วแบบแล้วก็ให้เราแบบมงลงตั้งแต่ตัวแรกเลยก็มันก็แบบเกินไป
เออ ง่ายไปไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ได้จุ่มได้ secret บ่อยแล้วก็เป็น secret ที่เขาเล่นกันด้วย
เอาเถอะวันเนี้ยเราจะต้องได้ secret ตัวอื่นบ้าง
อย่ารีรอนะครับผมอย่างแรกเลยต้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะจ๊ะ
จ้าถ้ากดแล้วพร้อมแล้วมากันเลย1 2 3
2 3
มาแล้วเล่นแต่บุกเนี้ยเบื่อบ้างเหรอ
ไม่เบื่อเหรอจริงๆเรายังเบื่อด้วย
ห้ามกันบ้างก็ได้จริงๆแล้วครับหน้าตากล่องก็คือเล็กๆน่ารักปุ๊กปิ๊ก
อ๋อโอเค
นะครับก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะมีทั้งหมดกี่ตัวนะตัวเล็ก
มีทั้งหมด9แบบนะครับแล้วก็
มี 9แบบก็คือมีคอเดียวเลยหมายถึงว่าไม่มี A ไม่มี B C ไม่มี B อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่มีครับ
ก็คือคอเดียวเลยก็คือ 9 ตั่ว9ตัวในที่นี้ก็จะมีแบบนี้
ใช ให้ทุกคนดู
ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็มันจะมี secret อยู่3ตัว
ใช
ใช่ไหมแล้วก็
่
secret 3ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างไหม
คือคอเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคอที่รวบรวมตัว 400% ของน้อง Molly Space
นั่นน่ะสิว่าคุ้นๆอยู่ว่าเหมือนเคย่มีตัวใหญ่แล้ว
ใช ใช่น้องๆเคยแบบเฉิดฉายในตัวใหญ่แล้วทุกคนก็อยากเก็บเป็นตัวเล็กบ้างไงเขาก็เลยกลับมา
แล้วก็เหมือนก็ต้องไปสุ่ม C เนอะมี C1 C2 C3 C 1 2 3 นะครับ
ใช่ แล้วก็ secret 3ตัวเนี้ยถือว่าหายากที่สุดในบรรดาตัว 400% เขาก็เลยจัดมาให้เลย
อ๋อเป็น secret แบบ 100% ไปเลย
ถูกต้องใช
โอ่เคงั้นเราลองมาแกะกันเลยแล้วกันทุกคนก็คงบอกว่าอย่าพูดมากได้ไหมอย่าพูดมากได้ไหมพูดมากก็ต้องฟังจ้ะ
ไป แกะเถอะสักที ไป
นี่ อ่ะให้ คนสุ่มก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเราก็ล็อกมง secret จุ่มแรกตลอดเวลาดูซิว่าบล็อกเนี้ยเราจะได้ secret เป็นเวอร์ชันไหนคือหมายถึงว่าการันตีแม้ว่าต้องมี secret ทุกบล็อก
ทุกคนได้ secret หมด
อ๋อแต่ไม่รู้ว่า secret เวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นี่
ใช่ ใช่ประมาณนั้นนะครับ
เลือกเลยเลือกเลยที่บล็อกนี้เราจะได้ใส่รุ้ง rainbow หรือเปล่า
หรือว่าเราจะได้ตัวสีน้ำเงินกันแน่
เพราะว่าฟิล์มอยากได้ secret สีน้ำเงินที่มันเป็นสี
มาก
อะไรนะสีคล้ายๆกาเซีย คล้ายๆน้องกาเซีย
ใช่นี่มีมาแล้วแน่ๆระวังเห็น
ขออนุญาตเก็บก่อนตรงนี้ครับอะไรอ๋อ กลัวเห็นใช่ปะ
เห็นปืนมันจะเห็นปืนก่อน
ว่า ไม่เห็นหรอกไม่ได้สนใจปืน
ลุ้นตัวไปเลยแม่ ปืนหล่น
ไม่เห็นหรอกไม่ได้สนใจปืน
ลุ้นตัวไปเลยแม่ สีลุงเนาะไม่หมายถึงว่าซองสีลุงเนาะ
จับจะรู้ไหมล่ะ อ๋อต่อสีโอ อุ้ยอะไรอ่ะ
อู้น้องเชลิสป่ะที่เป็นตัวต่อ
อ๋อใช่ใช่เตอร์ติสเนี่ย
น่ารัก
นี่อุ้ยน้องน่ารักอยู่นะเนี่ยทันหรือเปล่าเตอร์ติสอ่ะเล่นที่มันต่อปั๊บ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 ลงมาโอเวอร์อ่ะ เนี่ย
น่ารักตัวเนี้ย
นี่นะครับเราก็จะบอกว่าน้องข้างในอ่ะ มันเป็นแบบเนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะกุ้งกิ้งอ่ะ
มีอะไรเม็ด
มันเป็นเม็ดตืด
ตืด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดตืดครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อน
อันนี้ของฟิล์มนะครับให้ดูการ์ดก่อน
ของฟิล์มได้เป็นตัวอะไร
เทส2ครับตัวโตน่ารั
เทสสออ๋อสุดนี้เขาก็ชอบกันไม่ใช่หรอ
ก เป็นหมี ใช่ตัวนี้คนก็ชอบเยอะนะคะ
นี่ปืนของน้องเตอร์ติส เป็น ปืนสีม่วงๆนี่
เอาเปิดหน้ากากเหรอ
เปิดหน้ากากสิทำไม
โอเคชวิง
เล่นอีกก็คือแคทเธอรีนยิงมันได้ค่ะเจ้านายปัง จะบอกว่าฟิล์มไม่เคยดูว่าแคทเธอรีนยิงมันคือเรื่องอะไรแล้วเมื่อวานอ่ะฟิล์มก็เลยได้ถือโอกาสเปิดดู นั่งขำอยู่คนเดียวจ้าใครเคยดูเม้นมาหน่อยนะครับใครเคยดูเม้นมาหน่อยอ่ะ นี่พอปิดคลุมหน้ากากแล้วก็จะเป็นน้องหมีเทสนะครับ
น้องหมีเทช
แคทเธอรีนตัวไหน
เพราะหลัง ได้เรียงข้างหลังค่ะเจ้านาย
ได้ค่ะตัวไหนโอเคค่ะ
เดี๋ยว
มาเร็วๆลีลาไปละ 1 2 3ไว้เร็วๆอะไรอ่ะ
ว้าว อยากได้ตัวนี้มาตั้งนานแล้ว
อ้าวก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เปล่าอยากได้น้องตัว 400%
อ้าว แล้วตื่นเต้นทำไม
ตอนนี้ได้เป็นเจ้าของแล้ว
นี่น้องอะไรอ่ะ Best Man เหรอคืออะไร
อุ้ยน่ารักตัวนี้ฮิตมาก
Best Man ว่าคิดมากเลยเหรอ
ฮิตมาก
มันคือตัวอะไรอ่ะนี่นะครับแล้วก็เปิดหน้ากาก
นี่ฮิตมาก
นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ารักแกรี่ กาลี่หรือแกรี่วะถ้ากาลี่นี่จะ
ไหนครับ
ดีแล้วนะ
น่าจะแกลี่ปะเกลี่
แกรี่ Best Man นะครับ Best Man Best Man โอเคก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะครับถ้าพูดภาษาอังกฤษผิดก็ต้องฟัง
เออ
นะครับ คือภาษาอังกฤษในหัวมีจำกัดก็ต้องเข้าใจกันหน่อยเด้อสู
โอเค เอออันนี้ของฟิล์มคือน้อง Hard Feel Word นะครับน้องขายดีมากตอนวาเลนไทน์เนาะ
อ๋ออ้าวจริงเหรอน้องมีมานานตั้งแต่วาเลนไทน์แล้วเหรอ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าเป็น400%น่ารักมาก
แต่น้องใส่ปืนลำบากเหมือนกันนะ
ในที่สุดเราก็ได้เป็นเจ้าของละ
แต่เจ้าของ 100% นะไม่ใช่เจ้าของ400นะ
ก็งบมีแค่นี้ก็ขอแค่นี้ก่อน
ประเด็น เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวโจกับฟิล์มจะพาไปทัวร์
ว่าที่ไหนไปไหนอ่ะ
ที่ป๊อปแลนด์
ว้าวว้าวว้าว
ใครอยากดูคอมเมนต์มาเลยนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะพาไปทำคลิปที่ป๊อปแลนด์นะครับแล้วก็จะพ่วงด้วยคลิปป๊อปมา
เออรอดูเลยนะครับ Pop Mart ทัวร์
ที่ปักกิ่งนะครับรอบนี้คิดว่า
นะครับ
search มาแล้วประมาณ
ครับ
10-12 สาขาหรือ13 สาขานี่แหละรอบในเมืองนะในเมืองก็ไม่รู้จะเก็บมาครบไหมแต่จะพยายามเก็บมาให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลง
เย่
detail ให้ด้วยว่าอยู่สถานีอะไรอะไรอย่างนี้นะให้ทุกคนได้ดูนะเผื่อไปตำ
อืม ใช่ใครอยากดูรอ Subscribe รอเลย
ไหนคอมเมนต์มาสิคอมเมนต์มาสิอยากรู้อยากรู้
เออ ไปตอนเนี้ยอยากดูแล้ว
ถ้าทีเถอะ เอาไหนเอาไหน secret ยังไม่ออก
อ่ะนั่นเลยเรียงเลย
เรียง
จ้ะ
เบอร์ตองเบอร์ตอง
เบอร์ตองครับ
เบอร์ตอง มา ตัวที่5 กับ 6
ที่หกอุ้ยเร็วเหมือนกันเนาะ
ก็มันมี9ตัว
อ๋อเหรอ โอเคหนึ่ง
อ๋อไม่ได้สตาร์ทนะครับไม่ได้พอร์ตเลย อุ้ยเห็น4แล้วว่า
โอเค อ้าวก็ต้องโชว์แล้วแหละปะ
ตุ
อุ้ย
ย กาเฟลเร็ว
ยังกับเบล
นะครับ นี่น่ารักไหมทุกคน นี่คือกาฟิลนะครับไม่ใช่นี่ครับเป็นมอลลี่นะครับ collab กาฟิลมานี่ Molly Space สวยนะจะบอกว่าตัวเนี้ยสวย มาก
ครับ
สวยเบอร์ร้อยสวยแบบตะโกนสวยอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยไหมล่ะทุกคนคิดว่าสวยไหมสวยมากๆเอาจริงๆสวยจริงๆ
<laughs> สวยมาก นี่ตาฟิล์มบ้างของฟิล์มนะครับน้องกราฟฟิตี้นะครับน่ารักมีสีสีมีเม็ดเม็ดด้วยเห็นปะเม็ดเม็ด
เบ็ดตืดอีกแล้ว
เม็ดตืดอีกแล้วนะ <laughs> สงสารเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นการ์ดนะครับน่ารัก
ของโดก็น้องกาฟิล
อ่ะ
แต่มันสวยจริงๆนะน้องกาฟิลอ่ะ มันสวยแบบสวยตะโกน
มันแบบ เห็นเราก็คุ้มแล้วเนาะจริงๆสวยมาก
มันสวยจริงๆเอาจริงๆ จริงๆอ่ะได้กาฟิลไปแล้วแล้วก็ให้น้องฟองไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะน้องฟองอยากได้ก็เลยให้น้องฟองไป
ใช่ น้องฟองชอบกาฟิลมาก
ยิงปึ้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 งนี่ครับ แล้วคือหน้ากาฟิลคือมันกวนอยู่แล้วนะเอาจริงๆ
มีใครคิดถึงน้องฟองไหม
มีรู้สึกจะมีแฟนคลับน้องฟอง
เหมือนจะมีคนคิดถึงนะ
อย่าเพิ่ง unsub นะจ๊ะใจเย็นๆเดี๋ยวพามา
เดี๋ยวน้องจะกลับมา
ออกเดี๋ยวพามาออกนะจ๊ะพามาออกกล้อง
ใช่น้องติดเรียนนะครับช่วงนี้
นะจ๊ะ ช่วงนี้น้องติดเรียนจ๊ะมาตัวต่อไป
ใช่ มา ตรงข้างหน้าเลยครับ
มาตัวนี้จะต้องได้แล้ว
มาครับ
secret อะ
เฮ้ยมันจะมาตัวสุดท้ายจริงๆเหรอตัวโต
ทำเป็นเล่น ของเป็นของเขาอยู่แล้ว มาดูซิว่ารอบเนี้ยใครจะได้ secret ไม่จุ๊บ ไม่ได้
ไม่ให้กินหรอกนะครับ
เราถึงเราจะรักกันน่ะแต่เรื่องแบบเนี้ย เราก็ต้องแข่งกัน
ให้กันไม่ได้
มา1 2 3
ชวิงว้าว ไม่เอา
เปลี่ยนยกเลิกเราตัดคลิปออกไป
อ้าว
เลิกไม่เอาละ
ฉันละ
ไม่เอา ไม่เอา ฟิล์มได้ secret นะ
อุ้ยนี่
แต่ไม่เป็นไรเราก็น่ารักอันนี้น้องอะไรนะ
น้อง
แคแบร์
แคเบียร์
แคแบร์สีน้ำตาลเอ้ยน้ำตาลหรือส้มนะไม่รู้ นี่บึ้ง โอ้แล้วด้านหลังคือนี่ น่ารักไหม
โอ้ยขอวันนะขอวันนั้นนะคะ
ก็อวดน้องอะไรบอกก่อนเด้โอ้โห
เอาโอเค
นี่แคแบร์ก่อนนี่
ขออ่านน้องทีมโคคาโคล่านะคะ
ดีใจอะไรเบอร์นั้นไหนอยากได้สีฟ้าไม่ใช่เหรอ
โอ้แต่ก็ได้ secret ก็ถือว่าโอเคละวันนี้
อ่ะก็ได้ถือว่าได้มันก็ต้องได้อยู่แล้วป้า
สบายใจ
secret หรอ
โอ้ เป็นไง
นี่ช่วยวางให้มันตรงๆหน่อยได้ปะ
อ๋อขอโทษครับ
ได้ secret แล้วอย่าแบบเยอะได้ปะ เหลือตัวสุดท้ายเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรเพราะว่าตอนนี้มันเหลือ แคแบร์สีเขียว
น้อง กับน้องที่มีหูอ่ะเหมือนกล้วยอ่ะปะเหมือนน้องกล้วย
กับน้อง หน้ากล่องอ่ะชื่อน้อง
พีช
พีช2016
อันนั้นเป็นกล้วยอันนี้เป็นพีช
จะบอกว่าน้องพีชเนี่ยบอกที่แล้วก็ไม่ได้นะ
จริงเหรอไม่มีน้องพีช
ไม่มีน้องพีชเพราะว่าได้น้อง secret ตัว Rainbow มา
เรนโบว์น้องสตารี่ใช่ไหม
Yeah Rainbow ของเขาแล้วกันเนี่ย
ไหนว่าจะเป่ายิงโชคไง
ไม่เป็นเมียก็ต้องเสียสละเด้โอ้โห
เอาเนี่ย
ดีมากเนี่ยใครพิมพ์วะมาเม้นหน่อยสิใครพิมพ์วะ
เป็นกันตอนนี้
เดี๋ยวก็ได้เห็นนั้นพร้อมทุกคนน่ะ สรุปเขียวมาเลย
เออเขียวหรือเปล่า
จับก่อนว่ามีหัวเปล่า
หูมีหูไหมมีหูก็ใช่
เฮ้ยเท้าสีชมพูว่ะ
เออ
เอ้ยได้ไปเลยจ้าน้องพีช
น้องพีช
น้องพีชใช่ไหมที่ของพีช
ใช่น้องพีช 2016
แล้วทำไมน้องมีหูเป็นลิงอ่ะน้องเขาโดนไอ้นี่เหรอหมายถึงว่ารีเมคเหรอหมายถึงว่าแบบ <laughs> เอาตัว
ไม่ก็ตอนนั้นเป็นกล้วยไงตอนนี้เป็นพีชเออ
อ๋ออันนี้นี่ สวยจะบอกว่าสวยอยู่นะสีชมพูอ่ะ จริงๆมอลลี่อ่ะเขาสวยทุกตัวจริงๆนะเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าจะเก็บมอลลี่เลยนะเอาจริง
อืม
แล้วก็เก็บยังไงก็ไม่รู้ วิมือเขาหมุนได้ด้วยเหรอ เนี่ย
ใช่ข้อต่อเขามีข้อต่อนะ
เขามีข้อต่อไหนนี่ตัวนี้ไม่ได้มะของบล็อกที่แล้วอ่ะได้ทุกตัวยกเป็นตัวนี้
อ่าน้องก็ได้มาแล้วนะครับ
น้องมาแล้วน้องหายไปนานน้องมาแล้ว
ครบแล้วเนาะ อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูน้องแบบ close up ใกล้ชิดดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้ตัวถ่ายให้ดูนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับไป
อืม
นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวันนี้คือจะบอกว่าน้องน่ารักมากทุกคนอาจจะเคยเห็นในเวอร์ชั่นที่เป็น 400% แล้วแต่พอมาเป็นไซส์ 100% เนี่ยน่ารักไปอีกแบบมันเหมาะกับการสะสมแบบเป็นคอลเลคชันเรียงกันสวยงามนะครับ
อืม แล้วก็ที่สำคัญเข้าแก๊ปตัวตัวด้วยเพราะว่าตัวตัวชอบอะไรที่เป็นระเบียบ
คือชอบเป็นโจชอบเป็นคนที่ชอบโจเป็นคนที่ชอบพวก
อืม
art toy ที่เป็น character เดียวกันแล้วก็แบบแต่สีต่างกันไม่เป็นไรไง
อืมอืม ถ้าโค้ดเดียวกันเออ
ถ้า pose เดียวกันมันจะยืนแล้วมันสวยอะเหมือนลุงบ๊อบอย่างเงี้ย
เออสำหรับทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อยนะครับเออ
ครับ ครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับผมก็ น่าจะยังไม่ได้อยู่ใน Pop Mart ที่ปักกิ่งเพราะว่าเราไปอาทิตย์ปลายเดือนเนาะ
อืม ใช่
แต่ยังไงสัญญาว่าถ้าเราไปเสร็จแล้วเราจะรีบมาตัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับป๊อปแลนด์แน่นอนครับ
มาแน่นอน
แล้วก็ Pop Mart ก็แน่นอนแต่กี่สาขาเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ เดี๋ยวมาเฉลย
ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
อ่า
เม้นมาหาเราเยอะๆเราอยากคุยเผลอๆไม่แน่เราอาจจะมีกิจกรรมแจกอะไรนั่นนี่อีก
เออ
เดี๋ยวไปดูมาให้จากป๊อปแลนด์ดีกว่า
เอออุบไปก่อนอุบไปก่อน
นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปกันก่อนคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะครับ
ครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย ไม่ใช่ละ เฮ้ย อุ้ย ปืนโหลดอีกแล้วเป็นอะไรนักหนา accessory ชอบตกมาตายตรง accessory เนี่ย
นี่การลุ้นแบบมือโปรเมื่อกี้ไม่รู้จะทำมา
เดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงมาลองดูก็ได้ว่าใครชนะเขาก็ชนะอยู่ดีมาต่อครับ อ้าวเอาใหม่ทุกคนคัดเอาใหม่
เนี่ย
แล้วเอามาใหม่1 2 3 1 2 3 ชนะแล้วเมื่อกี้ไม่เอารอบนี้ถือว่าเอกฉันท์นะครับทุกคน
ขี้โกงอ่ะ เห็นไหมใครบอกไม่ล็อกมงล็อกมงอีกแล้ว